คุณผู้ชมคะในช่วงของวันหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยค่ะโดยเฉพาะวันที่ 14 เมษายนนะคะเป็นวันครอบครัวประชาชนในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นค่ะต่างก็พาครอบครัวเดินทางไปทำบุญส่งน้ำอัฐิบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วเพื่อความเป็นสิริมงคลรวมถึงไปร่วมกิจกรรมตามวัดต่างๆตามประเพณีสงกรานต์หรือว่าวันขึ้นปีใหม่ไทยไปติดตามบรรยากาศกับคุณภาวิตาศรีบุญสมค่ะ
สงกรานต์ที่จังหวัดขอนแก่นปีนี้นะคะ นอกจากจะดึงดูดนักท่องเที่ยวด้วยกิจกรรมสนุกๆ อย่างการร่วมเล่นน้ำสงกรานต์ที่ถนนข้าวเหนียวค่ะ รวมไปถึงการเล่นคลื่นมนุษย์ไร้แอลกอฮอล์ที่มีความยาวเกือบ 1 กิโลเมตรแล้ว วันนี้นะคะเป็นวันครอบครัววันที่ 14 เมษายนค่ะ ตามวัดต่างๆนะคะ ก็ได้มีการจัดกิจกรรมสงกรานต์วิถีพุทธ รวมไปถึงการสืบสานไทยอีสานนะคะ อย่างเช่นเฮือนโบราณที่เห็นด้านหลังของดิฉันอยู่ในขณะนี้ค่ะ ที่เฮือนโบราณหน้าศาลากลางจังหวัดขอนแก่นมีการจัดงานสืบสานประเพณีสงกรานต์วิถีไทยบ้านขอนแก่น เพื่อสืบทอดประเพณีอันดีงาม โดยได้ประดับดอกสะแบงกว่า 5 ล้านดอกไปรอบบริเวณเฮือนอีสานทั้ง 26 หลัง โดยกระทรวงวัฒนธรรมรณรงค์ให้คนไทยตระหนักในคุณค่า และความสำคัญของประเพณีสงกรานต์ภายใต้แนวคิดสืบสานสงกรานต์วิถีไทย รวมสานใจสู่สากล และคัดเลือกจังหวัดขอนแก่น ในฐานะตัวแทนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นหนึ่งใน 5 จังหวัดของประเทศ และลงพื้นที่จัดเก็บข้อมูล การจัดกิจกรรมประเพณีสงกรานต์ในพื้นที่ รวบรวมเสนอไปยังยูเนสโก พิจารณาขึ้นทะเบียนสงกรานต์ในประเทศไทย เป็นรายการตัวแทนมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ ส่วนที่วัดหนองแวงพระอารามหลวงตลอดช่วงเช้ามีชาวขอนแก่นเดินทางมาทำความสะอาดที่บรรจุอัฐิพร้อมกับส่งน้ำเถ้ากระดูกบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว เพื่อขอพรให้ตนเองและครอบครัว อยู่ร่มเย็นเป็นสุขตามประเพณีวันสงกรานต์ ขณะที่ทางวัดหนองแวงได้จัดเทศกาลงานบุญประเพณีฮดสงและวันไหลวัดหนองแวงพระอารามหลวง ซึ่งปีนี้จัดขึ้นเป็นปีแรก ให้พุทธศาสนิกชนได้เก็บแต้มบุญ เพื่อความเป็นสิริมงคลในวันสงกรานต์หรือวันขึ้นปีใหม่ไทย โดยภายนอกบริเวณลานรอบพระธาตุมหาแก่นนคร มีกิจกรรมต่อยอดผ้าป่าทำบุญตามวันเกิดผ้าป่าตกประทายขนทรายเข้าวัด ห้อยโพเงินโพทอง ซื้อที่ดินถวายไถ่ชีวิตโคกระบือ เสริมบุญบารมีต่อชะตาชีวิต ส่วนไฮไลท์ของงานวันไหลคือการอัญเชิญพระพุทธมหาจักรแก่นนคร
เปิดดาหรือว่าไปทำกิจกรรมนอกบ้า
ขึ้นบุษบก
นอยู่ในวัยเรียนหรือว่าเยาวชน
แห่ไปตามถนนสายสำคัญ ให้ประชาชนได้ส่งน้ำขอพรในช่วงบ่ายวันที่ 16 เมษายน
ผู้ที่กำลังพระสมาชิกในครอบครัวที่ออกไปทำงานร่วมกัน
2566
ทำบุญในช่วงเทศกาล
ค่ะแล้ววันที่16ก็จะเป็นมันงานไหลวันไหลของวัดหนองแวงพระรามหลวง ซึ่งจะเป็นปีนี้ปีแรกนะคะที่จะเริ่มนะคะที่จะมีการทำบุญร่วมญาติ ปกติก็มีประจำทุกปีอยู่แล้วนะคะแต่ปีนี้จะเป็นกรณีพิเศษ จะเป็นบุญรวมญาติแล้วก็เป็นงานพิธีใหญ่ ก็ขอเชิญชวนสาธุชนทั่วไปนะคะให้มาเที่ยวชมวัดหนองแวงพระอารามหลวงนะคะซึ่งจะมีหลายสิ่งหลายอย่างทำบุญร่วมกิจกรรมในวันไหลนะคะก็เป็นพิธีใหญ่ของงานวัดหนองแวงค่ะ ก็ขอเชิญชวนนะคะ
ส่วนที่วัดชัยศรีตำบลสาวัตถีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นชาวบ้านทำบุญรับวันปีใหม่ไทยคือพิธีเสียเคราะห์ซึ่งชาวบ้านจะทำในวันสงกรานต์ของทุกๆปีคำว่าเสียเคราะห์นั้นคือการสะเดาะเคราะห์นั่นเองโดยชาวอีสานเชื่อว่าเป็นการนำเอาสิ่งไม่ดีออกจากครอบครัวทำให้ครอบครัวประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆตลอดทั้งปีหลังจากเสร็จสิ้นพิธีทางวัดก็จะนำพระพุทธรูปที่เคารพนับถือออกมาให้ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวได้สรงน้ำพระเพื่อความเป็นสิริมงคล ซึ่งการจัดงานสุดยอดสงกรานต์ที่ถนนข้าวเหนียวนะคะยอดจำนวนนักท่องเที่ยวที่มาร่วมเล่นน้ำสงกรานต์เมื่อวานนี้มีจำนวนกว่า 85,000 คนค่ะซึ่งในวันนี้นะคะก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนรวมไปถึงนักท่องเที่ยวค่ะสามารถมาร่วมเล่นน้ำสงกรานต์รวมถึงการเล่นคลื่นมนุษย์ไร้แอลกอฮอล์ได้นะคะคาดว่าจะมีประชาชนนะคะเดินทางมามากกว่าเมื่อวานนี้ค่ะ